อีนาง นางงาม นาง ขาส้มตรงนี้อลางช้างเลยความเหลือง เนี่ยค่ะ น่ารักมาก มุ้งมิ้ง โอเคค่ะ เจอกัน อี พี สองเลยเนาะค่ะเนาะกับไก่เผ็ดนางไก่คือเก่า มาป้าป้า Here is นางไก่ everywhere จ้ะ แต่ก็สวยนะจ๊ะกำลังเกิดเต็มอยู่โอ้นี่มะนาว มะนาว มะนาว เป็นมะนาว มะนาวตรงติง
What is this?
This is I will show you on the book.
It looks like a small bullet.
No, no, this is uh decor.
Ah, okay.
เอาไปนี่เลยมะนาว
Another guy here.
เนี่ยมานี่มานี่ไก่ไก่
This is a bullet? No.
Where?
Yeah.
<laughs> No, no, same same as this one.
No. Mm.
มะนาวจ้ะ มาใกล้ๆ โอ เค
I see bullet everywhere.
Where?
No, I say I see bullet everywhere.
<laughs> But not.
It is not.
<laughs> ร้อนร้อน เห็นดอกแรกก็ร้อน เห็นเห็ดอื่นก็เป็นเห็ดโบเลต <laughs> นี่จ้า เห็ดนาแหล่นี่เมื่ออันนี้เห็ดมะนาวจ้ะ มะนาว มะนาว same as this one ลื่นๆจ้ะ แล้วเมื่อก็มาขูดขูดมา
You can take?
yes แบบนี้จะขูดออกไปนี่แล้วก็ไปกินอร่อย
No.
มันเมือกเนาะ ขูดก่อนค่ะ เอาได้เลยนี่ เมือกออกแล้วใส่ค่ะ ไก่อีกแล้วย่างกลับไปกลับมาอยู่โคกเก่านี่ก็ยัง พอไก่ตกใจมาเลยคิดว่า มีมือ นี่ค่ะ ไก่อีกแล้วมา ไก่ไก่ไก่บาย ดึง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 มานี่มานี่ พี่น้องจ๋าเบิงจ้า อูอีนางอีนางคืออ้วนแท้นางงามอุ้ยได้ ได้นะคะ
Now this is a bullet.
อุ้ย แต่ว่าขากวงๆแล้วก็ไม่เป็นไรเนาะกวงจ้ะน้อยอืมไม่ได้ขาออกอีกก่อนนะนี่ค่ะแค่นี้มึงหวานดอกที่สองของปี My God, we will not able see anything.
ดีใจ เดี๋ยวเขาว่าป่าตัวนี้ เห็ดหนังไก่หลายแห้ง แต่บ่แม่นว่าอายบ่เอาเดี๋ยวจ้าเห็ดหนังไก่อายก็อบกลับบ้านเหมือนกันแต่ว่า คำคันตะเลนเนี่ยวัน แต่ว่าอาย อายอยากไปเบิ่งเห็ดผึ้งป่าทุกคนจ้ะถ้ามันบ่มีโอ๊ย ตาถั่ว พี่นัดอายตาถั่ว ถ้ามันบ่มีเราจังกลับมาป่านี้เนาะไปไปเบิ่งตัวผลปะ ให้ถ่ายต้นถอนบ่นี่ ให้ได้ถ่ายต้นถอนบ่พี่น้องตื่นเต้นจนลืมถ่ายมั้งเมื่อกี้นี่ กดออกเลย โอ้ย เห็ดผึ้งวับ อืมเฮา เฮามาบินใส่ปากอาย เอาเข้าไป เห็ดผึ้งหวาน ดอกที่เท่าไหร่นี่ ดอกที่สามเนาะ โอ้ยขาได้นะคะ ขาสวยมากเลย ตัดแค่นี้ก่อนเนาะ นี่ค่ะเฮ้ยน่ารักมาก มุ้งมิ้ง ปิดดู มา คือมาแล้วมันนี่แล้วเธอก็อยู่ใกล้กับเห็ด เห็ดหนังไก่ค่ะ เอาเมื่อกี้เนี่ยไอคิดว่ามัน เอ่อบ่แม่นเห็ดผึ้งเลยจ้ะเพราะว่า มันเห็นแต่หัวพี่น้องจ้ะเบิ่งนี่ค่ะดูค่ะหมานค่ะแบกเห็ดหนังไก่กลับบ้านรัวๆค่ะ เดี๋ยวค่อยตัดขา เอาก่อนเนาะ ได้ไหม ได้ค่ะไป อึดตรงเกิดบ่นางเอ้ย อืออวบมาก อุปสรรคบ่มีจ้ะสำหรับอายการหาเห็ด มุดเข้ามา นี่ วันนี้การมุดเข้ามาพี่จ้ะ มุดเข้ามานี่พี่ อันนี้ไว้เนาะเอาตัวนี้ค่ะ อืมตายตายตาย ตายหน้าตา ไปค่ะ พี่น้องเอ้ยอยู่ข้างทางเลย ไอ้มุดหาเห็ดเอ่อ เห็ด เขาเรียกอย่างนะเห็ด เห็ดเหลืองจ้ะเห็ดนาง ขาส้ม นี่ ช้ำๆเลยวันนี้เปียกทั้งตัวจ้ะ เปียกไม่แม่นว่าเปียกย้อนฝนด้วยจ้ะเปียกย้อนเอ่อ เนี่ยนะ น้ำค้างอะนะ สรุปแล้วเมื่อกี้เนี่ยไอ้บ่ได้อัดสำเร็จจ้ะเห็ดผึ้งหวานนะดีใจโพดคือว่ากดกดอัดเนาะ นี่ค่ะ ก็จะย่างแบบเลาะๆแบบนี้เนาะ อายก็ย่านหลงเพราะว่าอายเพิ่งมาเทื่อแรกจ้ะ คือเอาทางแบบนี้ เป็นหลักจ้ะ เวลาหาเห็ดของอายเนาะ แล้วก็ เปิด จี พี เอส เข้ามาพร้อมจ้ะ อืม เดี๋ยวอายสิย่างไปเบิ่งตรงพุ่น แล้วก็ออกมาเนาะ ไปค่ะ ยกแชมป์ให้หนังไก่ด้วยจ้ะ หนังไก่เป็นแชมป์จริงๆด้วยวันนี้ นี่หนังไก่กลุ่มนี้สวยอีกแล้ว อายขอบ่ตัดขาเด้อค่ะเด้อ เริ่มมันขึ้นทุกวันแล้วหาเห็ด ปิดดูบ่ตัดกับบ่ได้ ขึ้นมาหลายโพด นี่นานๆจะเห็นนางทีจ้ะ นานมาก แก่พ่อม ตัดขา พนักงานตัดขาไปอยู่ แนมซ้ายแนมขวา งามอยู่เด้อ แต่มันเละแต่ต้องเอามือแกงเลย นี่ค่ะ ลี่ อันนี้ถือกินแล้วเมื่อกี้เห็นตัวนี้แหละจ้ะ ถึงเห็นข้างใน นี่เด้ นี่ก็ไปแล้วเนาะ นางเหลือง โอ้ย โอ้ยพี่น้องจ๋า วันนี้ไอ้คือหมานคักแท้ เบิ่งนี้ อลางช้างเลยความเหลือง โอ้ยหมานแห้งอ่ะ เดี๋ยวพามาอีกมื้ออื่นฝนจะตกเด้อนางเด้อ โอ้ยอย่ากรีดเด้ เก็บกดเก็บกด เมื่อนานก็มาได้จากป่าจนจะฝนตกห้ามหัวแบบอย่างแห้งเลย เข้าไปในป่าบ่ได้เนาะ คือตกแห้งอ่ะ ป่าเราบอกป้าป้าเมื่อเมื่อเดี๋ยวฉันสิพามา ก็บ่ได้พากันมาอีก ก็เพิ่งมาเมื่อนี้ มาเมื่อนี้แห้งหมานมีแต่เห็ดหนังไก่เห็ดผึ้งเห็ดหยังเต็มไปหมด เออ เดี๋ยวค่อยไปตัดขาที่บ้าน เห็บก็บินว่อนเลย เห็นว่านี่เหลืองๆตรงนี้ ใช่ไหม ใช่ค่ะ แต่ว่าซ้ำแล้วจ้ะ วันนี้เนาะ ไปค่ะ เคยดีปลาบลูเบอร์รี่ นี่ค่ะ ทีละดอกสองดอก พูดดอกแม่นบ่เข้าไปแม่ พี่น้องจ๋า ขึ้นฮอดป่าเด้ ขึ้นฮอดป่าเด้ถ้าป่าเห็นนี่คงจะ <laughs> จะแบบกรีดกรีดเลยแหละเห็ด เห็ดพ่อใหญ่จ้ะ พ่อใหญ่มาเก็บเห็ดนี่ โอ้ยขอบคุณด้วยจ้า เพื่อสิมาหาป่า เห็ดสารพัดได้ ว่าแม่นง่ายๆเลยจ้ะบางคนคิดว่าเออก็จะเห็นเก็บเก็บเก็บไปนะ มันหาง่ายว่าแม่นเลยจ้ะเพิ่นหู้จ้ะคืออายนี่อายแสวง เพื่อสิได้แต่ละป่าเนาะยากอยู่จ้ะ อันนี้ยังไม่ได้ตัดขาเนาะ มาตัดอยู่เฮือนจ้ะ ไปค่ะ มีเสียงนกแล้วก็ เอ่อ เงียบสงบดีมาก ว้าเห็ดหนังไก่ ยอดอีดี เบิ่งนี่กำลังเกิดเยอะแยะ เสียงนก เงียบสงบเอ้าเห็นเห็ดมันปูเสย โอ้ย มันปูมันปู ค่ะ มันปู งามเสย โผดโพเนาะ ไปค่ะ ไปอีกจักหน่อยอีกจักครึ่งชั่วโมง สิออกหารถเฮ็ดเฮ็ดเพิ่งอีกจักสองดอกเลยนะ ไปไปไปมีการอ้อนวอน ก็นอดพ่อใหญ่เด้ พี่น้องเอ้ย โอ้ยอยากกรีดนะคนมากรีดเนาะเก็บกดเก็บกด อีนางเอ้ยคืองามแต่ลูก ป๊าด งามแฮงเลยอ่ะ นี่มือในพาผ้าใหม่เดี๋ยวพี่น้องเด้อไอ้ติดใจโคกนี่ละ ติดใจแล้วค่ะย่างแบบบ่ต้องนานอ่ะได้ บางนี่ หนังไก่ <laughs> ยังบ่เคยจากเมื่ออยู่แบกจนเมื่อยปานนี้ พ่อใหญ่เพิ่นยอมจ้ะถ้าอายหาเห็ดนี่อีหลีเด้อ อันนี้แก่แล้วเนาะ เอาตัวนี้ค่ะ ตัดทีหลัง นี่ค่ะ ข้ามไปฝั่งพุ่นแล้วเด้อจ้ะ มันบ่มีเห็ดก็สิไปรถข้ามมาอีกจ้ะ เห็นเห็ดดำ ขาน้ำตาลเข้ม พ่อใหญ่ยังบ่โทรก็แสดงว่ายังโอเคอยู่ ไปหนังไก่ ค่อยตัดขาไป บ่เฮ็ดบ่ตัดขานี่จากแนวใดบ่มัก แต่ก็จำเป็นเนาะไปค่ะ